ความรักบางครั้งไม่สามารถหลบเลี่ยงโชคชะตา และอดีตก็พร้อมกลับมาคุณพร้อมจะลุ้นไปกับหัวใจของพวกเขาไหม หัวใจที่หนีไม่พ้นโชคชะตา ในย่านเก่าแก่ของกรุงเทพมีร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อว่า สายลมเช้าที่ผู้คนมักมานั่งดื่มกาแฟในตอนเช้าวันหนึ่งณัฐวุฒิหนุ่มนักออกแบบกราฟิกกำลังนั่งร่างงานบนโต๊ะไม้ใกล้หน้าต่างเขาสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอมีรอยยิ้มอบอุ่นและแววตาที่ดูเศร้าเล็กน้อยชื่อของเธอคือมายา ทั้งสองเริ่มคุยกันแบบไม่ตั้งใจจากเรื่องกาแฟไปจนถึงชีวิตประจำวันความใกล้ชิดเกิดขึ้นอย่างช้าๆแต่สิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้คือมีความลับบางอย่างเกี่ยวกับอดีตของมายาที่กำลังค่อยๆเปิดเผย มายาเป็นนักเขียนบทละครโทรทัศน์และกำลังทำโปรเจกต์เรื่องราวเกี่ยวกับโชคชะตาเธอเคยมีแฟนเก่าที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีที่แล้วเรื่องราวนั้นยังคงเป็นปริศนาและมีร่องรอยบางอย่างที่เชื่อมโยงกับบ้านเก่าของตระกูลเธอ ณัฐวุฒิที่เริ่มสังเกตความแปลกประหลาดมายามักได้รับโทรศัพท์ลึกลับกลางดึก และบางครั้งเหมือนมีใครตามเธออยู่แต่ทุกครั้งเมื่อเขาพยายามช่วยเธอกลับปฏิเสธไม่ให้เข้าใกล้มากเกินไป วันหนึ่งทั้งสองเดินทางไปยังบ้านตระกูลของมายาในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อค้นหาแรงบันดาลใจในการเขียนบทละครที่นั่นณัฐวุฒิพบหลักฐานบางอย่างที่เผยความจริงว่าแฟนเก่าของมายาไม่ได้หายไปแต่ถูกบังคับให้ห่างจากเธอเพราะเหตุการณ์การเงินและความขัดแย้งในครอบครัว ความลับถูกเปิดเผยในค่ำคืนที่ฝนตกพรำทั้งสองต้องตัดสินใจว่าจะเผชิญหน้ากับโชคชะตาหรือจะหนีจากมัน ความรักที่เติบโตขึ้นระหว่างพวกเขาถูกทดสอบ แต่สุดท้ายมายาตัดสินใจยืนหยัดและเผชิญหน้ากับอดีตขณะที่ณัฐวุฒิอยู่เคียงข้างเธอ เรื่องราวจบลงที่รุ่งเช้าวันที่แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่างบ้านเก่าทั้งสองนั่งมองสายหมอกเหนือภูเขามายายิ้มให้ณัฐวุฒิและพูดว่า บางครั้งโชคชะตาอาจจะพาเราหลงทาง แต่หัวใจของเราจะรู้เสมอว่าควรไปทางไหน ณัฐวุฒิจับมือเธอแน่นทั้งคู่พร้อมเผชิญหน้ากับอนาคตไม่ว่ามันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย หรือไม่เพราะหัวใจของพวกเขาหนีไม่พ้นโชคชะตา หลังจากวันที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากับอดีตของมายาณัฐวุฒิและมายากลับมายังกรุงเทพทั้งสองรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตแต่โชคชะตาก็ไม่ได้ยุติลงง่ายๆ วันต่อมามายาได้รับจดหมายลึกลับไม่มีผู้ส่งแต่ข้อความในนั้นกลับละเอียดราวกับใครบางคนติดตามทุกก้าวของเธอและมันบอกเป็นนัยๆว่าความลับยังไม่จบมายาเกือบตื่นตระหนกแต่ณัฐวุฒิอยู่เคียงข้างเธอพยายามให้กำลังใจ เราเคยผ่านเรื่องยากๆมาด้วยกันมายาเราจะผ่านเรื่องนี้ได้เหมือนกันเขาพูดพร้อมจับมือเธอแน่น ทั้งสองเริ่มสืบเสาะที่มาของจดหมายลึกลับพวกเขาพบว่ามีใครบางคนจากอดีตแฟนเก่าของมายากำลังพยายามกลับเข้ามาในชีวิตเธอเพื่อจุดประสงค์บางอย่างทั้งคู่รู้สึกถึงแรงกดดันแต่ยังมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้น เพื่อให้เรื่องราวมีความลึกทั้งสองตัดสินใจเดินทางไปยังตลาดโบราณย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่แฟนเก่าของมายาเคยใช้เป็นที่พบปะเพื่อซ่อนความลับพวกเขาเดินท่ามกลางร้านขายของเก่าและเสียงเรือแล่นบนแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะค้นหาหลักฐานมายาเริ่มเล่าถึงความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับแฟนเก่าของเธอและวิธีที่เขาเคยปกป้องเธอจากอันตรายหลายครั้งทั้งสองหัวเราะบ้างเศร้าบ้างแต่เรื่องราวทำให้ณัฐวุฒิเข้าใจความเจ็บปวดและความรักที่ซ่อนอยู่ในใจของมายา ทันใดนั้นพวกเขาได้พบเอกสารเก่าซ่อนอยู่ในร้านหนังสือเก่าเอกสารนั้นเป็นจดหมายและภาพถ่ายบางส่วนที่เปิดเผยความจริงว่าแฟนเก่าของมายาถูกคนในองค์กรธุรกิจใหญ่แห่งหนึ่งบังคับให้แยกจากมายาเพื่อปกป้องข้อมูลสำคัญของบริษัท เรื่องราวซับซ้อนขึ้น เมื่อทั้งคู่พบว่ามีคนกำลังติดตามพวกเขาจากเงามืดของตลาดณัฐวุฒิรู้สึกถึงความเสี่ยงแต่กลับไม่หวาดกลัวเพราะเขาต้องปกป้องมายาไม่ว่าความลับนั้นจะใหญ่แค่ไหน คืนหนึ่งหลังจากกลับไปยังที่พักมายาได้รับสายอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงของแฟนเก่าเขาขอพบและอธิบายทุกอย่างว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อปกป้องเธอและครอบครัวของเธอทั้งสามคนมาพบกันในคาเฟ่เล็กๆย่านสุขุมวิทการพบกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็แฝงด้วยความเข้าใจณัฐวุฒิรู้สึกถึงความซับซ้อนของใจมายาแต่เขายังยืนหยัดอยู่เคียงข้างเธอเรื่องราวกลับตึงเครียดมากขึ้นเมื่อพวกเขาค้นพบว่าองค์กรธุรกิจใหญ่ที่เกี่ยวข้องนั้นยังไม่ยอมปล่อยมือและเริ่มมีการขู่หรือสร้างความไม่มั่นคงให้กับมายาเพื่อบีบให้เธอหยุดสืบค้นทั้งสามตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อเปิดเผยความจริงอย่างช้าๆโดยวางแผนอย่างรอบคอบมายาใช้ทักษะการเขียนบทและความเข้าใจจิตวิทยามาช่วยวางแผนขณะที่ณัฐวุฒิช่วยเก็บข้อมูลและคอยปกป้องเธอ ระหว่างการสืบค้นทั้งคู่ยังคงรักษาความสัมพันธ์โรแมนติกของพวกเขาแม้จะมีความตึงเครียดความรักของทั้งสองกลับเติบโตขึ้นและกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้พวกเขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา วันหนึ่งในขณะที่พวกเขากำลังสืบค้นเอกสารลับในสำนักงานเก่าการปะทะครั้งใหญ่เกิดขึ้นมีผู้ที่ไม่หวังดีพยายามขัดขวางทั้งคู่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อปกป้องตัวเองและข้อมูลสำคัญ ในที่สุดหลังจากผ่านเรื่องราวลุ้นระทึกมากมายพวกเขาสามารถรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อเปิดเผยความจริงต่อสาธารณธรรมให้แฟนเก่าของมายาได้รับอิสระและองค์กรธุรกิจที่สร้างปัญหาถูกตรวจสอบ รุ่งเช้าวันใหม่ณัฐวุฒิและมายานั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นบนดาดฟ้าตึกเก่าในกรุงเทพความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงแม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความท้าทายพวกเขายิ้มให้กันและรับรู้ว่าหัวใจของทั้งคู่ไม่สามารถหนีโชคชะตาได้แต่สามารถเลือกเดินไปด้วยกันได้ หลังจากการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับแฟนเก่าของมายาและองค์กรธุรกิจใหญ่ที่ก่อปัญหาชีวิตของทั้งคู่กลับไม่ได้สงบอย่างที่คิดแม้ว่าหลักฐานทั้งหมด จะถูกรวบรวมเพื่อเปิดเผยต่อสาธารณะแต่แรงกดดันจากอดีตก็ยังคงอยู่ไม่ใช่แค่จากองค์กรแต่ยังจากคนใกล้ตัวที่ไม่อยากให้ความลับนี้เผยแพร่ ณัฐวุฒิที่เริ่มสังเกตว่ามายาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเธอเริ่มเก็บตัวและไม่ค่อยยิ้มเหมือนก่อนเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอยังไม่พูดออกมา มายาเธอยังไม่สบายใจใช่ไหม บอกฉันได้ทุกอย่างนะ เขาถามเธอในคืนหนึ่งขณะนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่เงียบสงัด มายาหันมองเขาลมหายใจยาวๆก่อนตอบเสียงเบา ฉันกลัวว่าหากความจริงถูกเปิดเผยอดีตของฉันและคนที่ฉันรักอาจตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง ณัฐวุฒิจับมือเธอแน่น เราเคยผ่านเรื่องยากด้วยกันแล้วฉันจะอยู่ข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คำพูดของเขาทำให้มายายิ้มบางๆ แต่ความกังวลในใจยังไม่จางหายทั้งคู่ตัดสินใจวางแผนอย่างรอบคอบ เพื่อปกป้องความจริงและคนรอบข้าง วันต่อมามายาได้รับอีเมลปริศนาอีกครั้งคราวนี้เป็นไฟล์วิดีโอสั้นๆ เผยให้เห็นเบาะแสเกี่ยวกับเอกสารลับอีกชุดหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านเก่าของครอบครัวณัฐวุฒิ และมายาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านนั้นทันที บ้านเก่าอยู่ท่ามกลางสวนไม้ใหญ่เงียบสงัด และเต็มไปด้วยความลึกลับทั้งคู่เริ่มค้นหาทีละห้องในห้องใต้หลังคาพวกเขาพบสมุดบันทึกเก่า ที่มีข้อความลึกลับเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่มีใครรู้สมุดบันทึกนั้นยังบอกเป็นในๆว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ ในขณะที่กำลังค้นหาณัฐวุฒิสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆ ที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านมายาตกใจ แต่พวกเขาตัดสินใจติดตามร่องรอยนั้นออกไปกลางสวนไม้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเสียงแฟนเก่าของมายาเขาขอพบและพูดอย่างด่วนว่าฉันมีข้อมูลสำคัญต้องเจอกันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่บางสิ่งอาจเกิดขึ้นกับเธอ ทั้งคู่เดินทางไปพบในคาเฟ่เล็กๆย่านชานเมืองการเจอกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดทั้งอดีตและปัจจุบันปะปนกันแต่แฟนเก่าของมายาอธิบายว่ามีคนแอบเข้ามาในองค์กรธุรกิจเพื่อขโมยข้อมูลสำคัญและพวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งในระหว่างความร่วมมือทั้งคู่เริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงในใจตนเองมายาเริ่มเปิดใจมากขึ้นและณัฐวุฒิเรียนรู้ที่จะเข้าใจอดีตของเธอโดยไม่ตัดสินใจเร็วเกินไปความรักของทั้งสองกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้พวกเขาผ่านอุปสรรค วันหนึ่งขณะที่ทั้งสามกำลังตรวจสอบเอกสารลับในสำนักงานเก่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมีคนลึกลับเข้ามาขัดขวางทั้งคู่ต้องใช้ไหวพริบและความกล้าหาญฝ่าฟันความอันตรายณัฐวุฒิปกป้องมายาขณะที่แฟนเก่าช่วยเปิดทางหนี หลังจากเหตุการณ์นั้นพวกเขารวบรวมหลักฐานทั้งหมดและส่งให้ผู้ตรวจสอบภายนอกการเปิดเผยความจริงกลายเป็นข่าวใหญ่ทำให้องค์กรธุรกิจต้องรับผิดชอบและแฟนเก่าของมายาได้รับอิสระอย่างไรก็ตามการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ปัญหาแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งขึ้นทั้งคู่เริ่มเข้าใจความหมายของโชคชะตามายายิ้มให้ณัฐวุฒิและพูดว่า บางครั้งโชคชะตาอาจพาเราเข้าไปในปัญหาแต่ก็สอนให้เราเห็นว่าใครคือคนที่ควรอยู่เคียงข้างเรา ณัฐวุฒิจับมือเธอแน่นพวกเขานั่งชมดวงอาทิตย์ขึ้นบนดาดฟ้าตึกเก่าในกรุงเทพความรักของทั้งสองเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงแม้ว่าชีวิตภายนอกจะเต็มไปด้วยความท้าทายแต่หัวใจของพวกเขานี้โชคชะตาไม่ได้แต่สามารถเลือกเดินไปด้วยกันได้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่เพราะแม้ความลับจะถูกเปิดเผยความรักและโชคชะตายังมีเรื่องราวให้ต่อยอดอยู่เสมอ หลังจากที่ณัฐวุฒิและมายาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับอดีตแฟนเก่าของเธอและองค์กรธุรกิจใหญ่ชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้สงบง่ายๆเพราะความลับและอิทธิพลของคนบางกลุ่มยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา คืนหนึ่งขณะที่มายากำลังเขียนบทละครเธอได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกหน้าต่างมายามองออกไปเห็นเงาคนแปลกหน้ายืนอยู่แต่เมื่อเธอเปิดไฟเงานั้นก็หายไปเธอสะดุ้งและรีบโทรหาณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิมีคนอยู่ข้างนอกฉันกลัวเธอพูดเสียงสั่น ณัฐวุฒิรีบวิ่งไปถึงพร้อมพาเธอเข้าไปในบ้านอย่างปลอดภัยแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าการถูกเฝ้าติดตามไม่ได้จบง่ายๆวันรุ่งขึ้นทั้งสองเริ่มวางแผนป้องกันตัวเองพวกเขาเชิญแฟนเก่าของมายามาร่วมมืออีกครั้งเพื่อร่วมค้นหาคนที่อยู่เบื้องหลังความพยายามสร้างปัญหาให้มายา ในการสืบค้นพวกเขาพบหลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับเอกสารลับขององค์กรธุรกิจที่สามารถเปิดเผยความจริงทั้งหมดแต่เอกสารนั้นถูกเก็บไว้ในโกดังเก่าชานเมืองซึ่งเต็มไปด้วยความเสี่ยง ณัฐวุฒิมายาและแฟนเก่าของเธอตัดสินใจเดินทางไปโกดังนั้นในเวลากลางคืนการเดินทางเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกเพราะต้องระวังผู้ติดตามและกล้องวงจรปิดที่ซ่อนอยู่ เมื่อถึงโกดังพวกเขาใช้ทักษะและความรู้ที่มีเพื่อหลบหลีกความเสี่ยงแต่ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูดังขึ้นใครบางคนเข้ามาขัดขวางทั้งสามต้องเผชิญหน้ากับผู้ไม่หวังดีณัฐวุฒิพยายามปกป้องมายาขณะที่แฟนเก่าของเธอคอยช่วยเก็บหลักฐานการต่อสู้ทางจิตวิทยาและความลอบสังเกตทำให้ความตึงเครียดสูงขึ้นพวกเขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เอกสารสำคัญถูกทำลาย หลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสามสามารถรวบรวมเอกสารและหลักฐานทั้งหมดได้สำเร็จและส่งต่อให้หน่วยงานตรวจสอบภายนอกเพื่อเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะเมื่อความจริงถูกเผยแพร่องค์กรธุรกิจถูกตรวจสอบและต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ผ่านมาแฟนเก่าของมายาได้รับอิสรภาพและเรื่องราวของเขาถูกเปิดเผยอย่างถูกต้องแต่เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆเพราะหลังจากการเปิดเผยมีคนในเงามืดอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มเคลื่อนไหวพยายามสร้างความสับสนและทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสาม ณัฐวุฒิและมายาเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาต้องเผชิญบททดสอบใหม่มายาเริ่มสงสัยความรู้สึกของตนเองต่อแฟนเก่าขณะที่ณัฐวุฒิพยายามรักษาความมั่นคงและความเชื่อมั่นในความรักของทั้งคู่ หนึ่งคืนขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยามายาเผชิญความรู้สึกสับสนในใจและพูดกับณัฐวุฒิว่า ฉันไม่แน่ใจว่าหัวใจฉันต้องการอะไรบางครั้งฉันยังคิดถึงเขาแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันรักเธอ ณัฐวุฒิสูดลมหายใจลึกและตอบด้วยเสียงมั่นคงฉันเข้าใจทุกอย่างแต่เราไม่สามารถปล่อยให้อดีตกำหนดอนาคตของเราเราต้องเลือกเดินไปข้างหน้าด้วยกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลายเป็นบทเรียนของความเชื่อใจและความเข้าใจพวกเขาเริ่มตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้โชคชะตาหรือใครมาขัดขวางความรักของพวกเขาอีก วันต่อมาทั้งคู่ได้รับข่าวว่ามีผู้หวังดีในองค์กรธุรกิจบางส่วนต้องการช่วยเหลือและเปิดเผยความจริงเพิ่มเติมการร่วมมือกันทำให้ทั้งสองมั่นใจว่าพวกเขาสามารถรับมือกับอุปสรรคต่อไปได้ ณัฐวุฒิและมายาเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวและงานสร้างสรรค์มายาใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเขียนบทละครเรื่องใหม่ซึ่งสะท้อนถึงความรักความกล้าหาญและโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ณัฐวุฒิสนับสนุนทุกขั้นตอนและทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความรักของพวกเขาไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเลือกที่จะอยู่ด้วยกันและเผชิญทุกอุปสรรคร่วมกัน เรื่องราวจบลงที่รุ่งเช้าวันใหม่ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมั่นคงพวกเขายิ้มให้กันและรู้ว่าแม้โชคชะตาจะพาให้ชีวิตวกวนแต่หัวใจของพวกเขาเลือกเดินไปด้วยกัน และแม้เรื่องราวของความลับจะจบลงแต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยบททดสอบและโอกาสใหม่ๆ ที่ทั้งคู่พร้อมจะเผชิญด้วยความรักและความกล้าหาญ หลังจากที่ณัฐวุฒิและมายาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับอดีตแฟนเก่าของเธอและองค์กรธุรกิจใหญ่ชีวิตของทั้งคู่ไม่ได้สงบง่ายๆเพราะความลับและอิทธิพลของคนบางกลุ่มยังคงตามหลอกหลอนพวกเขา คืนหนึ่งขณะที่มายากำลังเขียนบทละครเธอได้ยินเสียงแปลกๆจากนอกหน้าต่างมายามองออกไปเห็นเงาคนแปลกหน้ายืนอยู่แต่เมื่อเธอเปิดไฟเงานั้นก็หายไปเธอสะดุ้งและรีบโทรหาณัฐวุฒิณัฐวุฒิมีคนอยู่ข้างนอกฉันกลัวเธอพูดเสียงสั่นณัฐวุฒิรีบวิ่งไปถึงพร้อมพาเธอเข้าไปในบ้านอย่างปลอดภัยแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าการถูกเฝ้าติดตามไม่ได้จบง่ายๆวันรุ่งขึ้นทั้งสองเริ่มวางแผนป้องกันตัวเองพวกเขาเชิญแฟนเก่าของมายามาร่วมมืออีกครั้งเพื่อร่วมค้นหาคนที่อยู่เบื้องหลังความพยายามสร้างปัญหาให้มายาในการสืบค้นพวกเขาพบหลักฐานบางอย่างเกี่ยวกับเอกสารลับขององค์กรธุรกิจที่สามารถเปิดเผยความจริงทั้งหมดแต่เอกสารนั้นถูกเก็บไว้ในโกดังเก่าชานเมืองซึ่งเต็มไปด้วยความเสี่ยงณัฐวุฒิมายาและแฟนเก่าของเธอตัดสินใจเดินทางไปโกดังนั้นในเวลากลางคืนการเดินทางเต็มไปด้วยความลุ้นระทึกเพราะต้องระวังผู้ติดตามและกล้องวงจรปิดที่ซ่อนอยู่เมื่อถึงโกดังพวกเขาใช้ทักษะและความรู้ที่มีเพื่อหลบหลีกความเสี่ยงแต่ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูดังขึ้นใครบางคนเข้ามาขัดขวางทั้งสามต้องเผชิญหน้ากับผู้ไม่หวังดีณัฐวุฒิพยายามปกป้องมายาขณะที่แฟนเก่าของเธอคอยช่วยเก็บหลักฐานการต่อสู้ทางจิตวิทยาและความลอบสังเกตทำให้ความตึงเครียดสูงขึ้นพวกเขาต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เอกสารสำคัญถูกทำลายหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสามสามารถรวบรวมเอกสารและหลักฐานทั้งหมดได้สำเร็จและส่งต่อให้หน่วยงานตรวจสอบภายนอกเพื่อเปิดเผยความจริงต่อสาธารณะเมื่อความจริงถูกเผยแพร่องค์กรธุรกิจถูกตรวจสอบและต้องรับผิดชอบต่อการกระทำที่ผ่านมาแฟนเก่าของมายาได้รับอิสรภาพและเรื่องราวของเขาถูกเปิดเผยอย่างถูกต้องแต่เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆเพราะหลังจากการเปิดเผยมีคนในเงามืดอีกกลุ่มหนึ่งเริ่มเคลื่อนไหวพยายามสร้างความสับสนและทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสามณัฐวุฒิและมายาเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาต้องเผชิญบททดสอบใหม่มายาเริ่มสงสัยความรู้สึกของตนเองต่อแฟนเก่าขณะที่ณัฐวุฒิพยายามรักษาความมั่นคงและความเชื่อมั่นในความรักของทั้งคู่หนึ่งคืนขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยามายาเผชิญความรู้สึกสับสนในใจและพูดกับณัฐวุฒิว่าฉันไม่แน่ใจว่าหัวใจฉันต้องการอะไรบางครั้งฉันยังคิดถึงเขาแต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันรักเธอณัฐวุฒิสูดลมหายใจลึกและตอบด้วยเสียงมั่นคงฉันเข้าใจทุกอย่างแต่เราไม่สามารถปล่อยให้อดีตกำหนดอนาคตของเราเราต้องเลือกเดินไปข้างหน้าด้วยกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลายเป็นบทเรียนของความเชื่อใจและความเข้าใจพวกเขาเริ่มตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้โชคชะตาหรือใครมาขัดขวางความรักของพวกเขาอีกวันต่อมาทั้งคู่ได้รับข่าวว่ามีผู้หวังดีในองค์กรธุรกิจบางส่วนต้องการช่วยเหลือและเปิดเผยความจริงเพิ่มเติมการร่วมมือกันทำให้ทั้งสองมั่นใจว่าพวกเขาสามารถรับมือกับอุปสรรคต่อไปได้ ณัฐวุฒิและมายาเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวและงานสร้างสรรค์มายาใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเขียนบทละครเรื่องใหม่ซึ่งสะท้อนถึงความรักความกล้าหาญและโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงณัฐวุฒิสนับสนุนทุกขั้นตอนและทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความรักของพวกเขาไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเลือกที่จะอยู่ด้วยกันและเผชิญทุกอุปสรรคร่วมกันเรื่องราวจบลงที่รุ่งเช้าวันใหม่ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมั่นคงพวกเขายิ้มให้กันและรู้ว่าแม้โชคชะตาจะพาให้ชีวิตวกวนแต่หัวใจของพวกเขาเลือกเดินไปด้วยกันและแม้เรื่องราวของความลับจะจบลงแต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยบททดสอบและโอกาสใหม่ๆที่ทั้งคู่พร้อมจะเผชิญด้วยความรักและความกล้าหาญหลังจากความวุ่นวายครั้งใหญ่ณัฐวุฒิและมายากลับมายังกรุงเทพด้วยความรู้สึกว่าชีวิตเริ่มสงบขึ้นแต่โชคชะตากลับไม่ปล่อยให้พวกเขาสงบง่ายๆวันหนึ่งมายาได้รับจดหมายปริศนาอีกครั้งคราวนี้เป็นจดหมายที่ไม่มีชื่อผู้ส่งมีเพียงข้อความว่าอดีตไม่ได้จากไปไหนมันรอให้เธอเปิดเผยความจริงอีกครั้งมายารู้สึกใจสั่นและรีบโทรหาณัฐวุฒิณัฐวุฒิฉันว่าเราต้องระวังเหมือนมีใครกำลังเล่นเกมกับเราอีกครั้งณัฐวุฒิรับฟังอย่างใจเย็นไม่ว่าอะไรก็ตามเราจะผ่านมันไปด้วยกันทั้งสองตัดสินใจเริ่มสืบเสาะเบาะแสจนพบว่ามีการเคลื่อนไหวผิดปกติในอดีตของแฟนเก่าของมายาทั้งคู่รู้ว่าต้องเข้าไปจัดการก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่กลางดึกทั้งสามเดินทางไปยังย่านชานเมืองที่เคยเป็นจุดนัดพบในอดีตแต่กลับพบว่ามีใครบางคนติดตามพวกเขาอยู่แล้วณัฐวุฒิพยายามปกป้องมายาขณะที่แฟนเก่าของเธอคอยช่วยสังเกตการทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความตึงเครียดพวกเขาต้องใช้ความเฉลียวฉลาดและความรวดเร็วในการหลบหลีกทันใดนั้นมายาเผลอสะดุดกล้องวงจรปิดและถูกผู้ติดตามจับสัญญาณได้ผู้ติดตามเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาณัฐวุฒิรีบยื่นมือจับมือเธอแน่นและดึงเธอหลบไปในซอยเล็กๆหลังเหตุการณ์นั้นทั้งสามต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบเพื่อปกป้องข้อมูลสำคัญและตัวเองมายาเริ่มตระหนักว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองให้จบเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับณัฐวุฒิเติบโตขึ้นอย่างช้าๆผ่านความเข้าใจและความไว้วางใจแต่ก็ไม่ง่ายที่จะลืมอดีตแฟนเก่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวชีวิตของเธอทั้งสามเริ่มสืบค้นเอกสารลับเพิ่มเติมในโกดังเก่าที่เชื่อมโยงกับองค์กรธุรกิจใหญ่ที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางรกร้างการค้นหาครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและปริศนาเพราะมีร่องรอยแปลกๆและเบาะแสที่บ่งบอกว่ามีคนวางแผนหลอกล่อขณะค้นหาณัฐวุฒิสังเกตว่ามายามองซอกหลืบของโกดังด้วยสายตาเป็นพิเศษเหมือนมีอะไรบางอย่างกวนใจเธอมายาพูดเบาๆฉันรู้สึกเหมือนมีใครเคยอยู่ที่นี่และฉันต้องจำได้ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้พวกเขาต้องใช้ความรวดเร็วและความเฉลียวฉลาดหลบหลีกจนสามารถเข้าถึงเอกสารลับได้สำเร็จแต่มีข้อแม้หนึ่งที่ทำให้ทุกคนใจสั่น เอกสารนั้นถูกล็อกด้วยรหัสลับและมีเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนผู้ติดตามเข้ามา ทั้งสามต้องร่วมมือกันแก้ปริศนารหัสสลับมายาใช้ความรู้ด้านจิตวิทยาและประสบการณ์จากอดีตค่อยๆถอดรหัสณัฐวุฒิคอยสนับสนุนและคอยปกป้องเธอเริ่มเห็นความสัมพันธ์และความไว้วางใจที่แท้จริงระหว่างพวกเขา เมื่อเปิดเอกสารสำเร็จพวกเขาพบข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดกลุ่มนี้มีเป้าหมายซ่อนเร้นและไม่ยอมแพ้ง่ายๆทั้งสามตัดสินใจว่าจะต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อสาธารณะแต่ก่อนที่จะทำได้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคครั้งใหญ่ ผู้ติดตามลึกลับบุกเข้ามาในโกดังเพื่อขโมยเอกสาร ณัฐวุฒิพยายามปกป้องมายาขณะที่แฟนเก่าของเธอช่วยเปิดทางหนีทั้งสามต้องทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืนการต่อสู้ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความลุ้นระทึกแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์ตึงเครียดทั้งสามสามารถนำเอกสารไปให้หน่วยงานตรวจสอบความจริงถูกเปิดเผยและองค์กรธุรกิจที่สร้างปัญหาถูกตรวจสอบตามกฎหมายแฟนเก่าของมายาได้รับอิสระและอดีตเรื่องราวทั้งหมดคลี่คลาย อย่างไรก็ตามชีวิตไม่ได้สงบง่ายๆเพราะหลังจากการเปิดเผยยังมีผู้หวังดีบางคนที่ปรากฏตัวและเสนอความช่วยเหลือทำให้ทั้งคู่ตระหนักว่าโลกนี้ยังเต็มไปด้วยโอกาสและบททดสอบ ณัฐวุฒิและมายาเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ทั้งเรื่องงานสร้างสรรค์และอนาคตส่วนตัวมายาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดมาสร้างบทละครที่สะท้อนถึงความรักความกล้าหาญและโชคชะตา ณัฐวุฒิสนับสนุนทุกขั้นตอนทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเลือกที่จะอยู่ด้วยกันและเผชิญทุกอุปสรรคร่วมกันเรื่องราวจบลงที่รุ่งเช้าวันใหม่ทั้งคู่ยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำเจ้าพระยาความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นพวกเขายิ้มให้กันและรู้ว่าแม้โชคชะตาจะพาชีวิตวกวนแต่หัวใจของพวกเขาเลือกเดินไปด้วยกัน และแม้เรื่องราวของความลับจะจบลงแต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยบททดสอบใหม่ๆที่ทั้งคู่พร้อมเผชิญด้วยความรักและความกล้าหาญเพราะหัวใจของพวกเขาหนีโชคชะตาไม่ได้แต่สามารถเลือกเดินเคียงข้างกันได้เสมอ หลังจากที่เอกสารลับถูกส่งไปให้หน่วยงานตรวจสอบความสงบชั่วคราวก็เกิดขึ้นในชีวิตของมายาและณัฐวุฒิแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าชีวิตไม่เคยง่ายเพราะโชคชะตายังมีบททดสอบครั้งใหม่รออยู่ วันหนึ่งมายาได้รับข้อความปริศนาในโทรศัพท์มือถือเป็นรูปถ่ายของโกดังเก่าที่พวกเขาเคยค้นหาเรียบง่ายแต่แฝงความหมายลึกซึ้งข้อความในภาพเขียนว่าบางสิ่งที่เธอคิดว่าจบไปอาจเพิ่งเริ่มต้น มายารู้สึกใจสั่นเธอรีบโทรหาณัฐวุฒิเราต้องไปดูอีกครั้งไหม ฉันรู้สึกเหมือนว่ายังมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ณัฐวุฒิรับฟังอย่างใจเย็นแต่ก็ตอบอย่างมั่นคง เราจะไปด้วยกันฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเผชิญสิ่งนี้คนเดียวทั้งสองจึงเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบคราวนี้พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากขึ้นเพราะมีคนคอยสังเกตพวกเขาอยู่ไม่ห่างกลางคืนขณะที่ทั้งคู่เข้าไปในโกดังเก่าพวกเขาพบว่ามีร่องรอยใหม่ของการบุกรุกประตูบางบานถูกเปิดอย่างไม่เป็นธรรมชาติเศษกระดาษและสิ่งของวางกระจัดกระจายอยู่ทั่วณัฐวุฒิจับมือมายาแน่น เราต้องระวังให้มากที่สุดมายาดูเหมือนว่าใครบางคนพยายามสร้างความสับสนให้เรา ขณะสำรวจโกดังพวกเขาพบประตูลับที่ซ่อนอยู่หลังชั้นวางไม้เก่าเมื่อเปิดเข้าไปพบห้องเล็กๆภายในมีแฟ้มเอกสารและภาพถ่ายเก่าๆของมายาและแฟนเก่าที่ถูกซ่อนไว้อย่างเป็นระบบ มายาเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างเธอพูดเบาๆนี่เหมือนมีคนติดตามชีวิตของฉันมาตลอดณัฐวุฒิพยักหน้า เราไม่สามารถหลบเลี่ยงอดีตได้แต่เราสามารถเผชิญมันด้วยกันทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นพวกเขาต้องซ่อนตัวอยู่หลังลังไม้ขณะเดียวกันแฟนเก่าของมายาที่ติดตามมาด้วยได้แจ้งว่ามีคนจากองค์กรธุรกิจเก่าเข้ามาในโกดังด้วยเช่นกันการต่อสู้ทางจิตวิทยาและความตึงเครียดเกิดขึ้นในทันทีทั้งสามต้องใช้ความเฉลียวฉลาด และความกล้าหาญเพื่อหลบหลีกและรักษาเอกสารสำคัญหลังเหตุการณ์ร้ายแรงทั้งสามสามารถนำเอกสารกลับไปได้อย่างปลอดภัยแต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาถูกทดสอบอย่างหนักมายายังรู้สึกสับสนในใจเกี่ยวกับแฟนเก่าขณะที่ณัฐวุฒิพยายามรักษาความมั่นคงและความเชื่อมั่นในความรักของพวกเขา ระหว่างการพักผ่อนทั้งคู่เริ่มเปิดใจคุยกันอย่างลึกซึ้งมายาเล่าเรื่องความทรงจำเก่าๆความกลัวและความหวัง ฉันเคยคิดว่าฉันสามารถลืมอดีตได้แต่บางครั้งมันกลับตามมาเสมอ ณัฐวุฒิจับมือเธอแน่น อดีตเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เราเลือกได้ว่าจะให้มันกำหนดชีวิตเราหรือไม่ฉันเลือกที่จะเดินไปกับเธอไม่ใช่เพื่ออดีตแต่เพื่ออนาคตของเราความสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ทั้งเรื่องงานและอนาคตส่วนตัวมายาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดมาสร้างบทละครเรื่องใหม่ที่สะท้อนความรักความกล้าหาญและโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ณัฐวุฒิสนับสนุนทุกขั้นตอนและทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเลือกที่จะอยู่ด้วยกันและเผชิญทุกอุปสรรคร่วมกันวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังทำงานในร้านกาแฟเงาที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นอีกครั้งมายาเกือบตกใจแต่ณัฐวุฒิสิ่งและพาเธอเข้าไปใกล้ เงาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวเราต้องกลัวสิ่งที่ไม่เห็นต่างหากจากเหตุการณ์นี้ทั้งคู่เรียนรู้ว่าความกลัวและความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญแต่ด้วยความรักและความเชื่อใจพวกเขาสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ เมื่อเอกสารและหลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อสาธารณะองค์กรธุรกิจถูกตรวจสอบและต้องรับผิดชอบแฟนเก่าของมายาได้รับอิสรภาพและเรื่องราวคลี่คลาย ณัฐวุฒิและมายาเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาในยามเช้ามองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือผืนน้ำความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นพวกเขารู้ว่าแม้โชคชะตาจะพาชีวิตวกวนแต่หัวใจของพวกเขาเลือกเดินไปด้วยกัน และแม้เรื่องราวของความลับจะจบลงแต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยบททดสอบและโอกาสใหม่ๆที่ทั้งคู่พร้อมเผชิญด้วยความรักและความกล้าหาญเพราะหัวใจของพวกเขาหนีโชคชะตาไม่ได้แต่สามารถเลือกเดินเคียงข้างกันได้เสมอ หลังจากที่เอกสารลับทั้งหมดถูกส่งให้หน่วยงานตรวจสอบชีวิตของมายาและณัฐวุฒิดูเหมือนจะสงบแต่ทั้งคู่รู้ดีว่าโชคชะตาไม่เคยปล่อยให้ใครสงบง่ายๆวันหนึ่งมายาได้รับโทรศัพท์ปริศนาเป็นเสียงที่แผ่วเบาแต่คุ้นเคย ฉันรู้ว่าเธอกับเขากำลังอยู่ด้วยกันแต่บางสิ่งยังไม่จบ เสียงนั้นทำให้มายาขนลุกเธอรีบโทรหาณัฐวุฒิเราต้องระวังเหมือนมีใครกำลังเล่นเกมกับเราอีกครั้ง ณัฐวุฒิรับฟังอย่างใจเย็นแต่ตอบด้วยความมั่นคง เราเคยผ่านเรื่องยากด้วยกันเราจะผ่านมันอีกครั้งด้วยกัน ทั้งคู่เริ่มสืบเสาะเบาะแสและพบว่ามีร่องรอยของผู้ติดตามลึกลับที่เกี่ยวข้องกับอดีตแฟนเก่าของมายาข้อมูลเหล่านี้ชี้ไปยังบ้านเก่าในชนบท ซึ่งเคยเป็นที่ซ่อนเอกสารสำคัญ กลางคืนทั้งสองเดินทางไปยังบ้านหลังนั้นโดยมีแฟนเก่าของมายาติดตามไปด้วยแต่พวกเขาต้องระวังอย่างสูงเพราะใครบางคนคอยจับตาดูอยู่ไม่ไกล เมื่อถึงบ้านพวกเขาพบว่าประตูถูกเปิดและข้าวของกระจัดกระจายแสดงให้เห็นว่ามีใครเข้ามาก่อนแล้วณัฐวุฒิจับมือมายาแน่น เราไม่สามารถหนีอดีตได้แต่เราสามารถเผชิญมันด้วยกัน ขณะค้นหาห้องใต้ดินพวกเขาพบแฟ้มเอกสารและภาพถ่ายเก่าๆของมายาและแฟนเก่าซึ่งถูกซ่อนไว้อย่างเป็นระบบมายาเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างและพูดเบาๆ นี่เหมือนมีคนติดตามชีวิตฉันมาตลอด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ทั้งสามต้องซ่อนตัวและใช้ความเฉลียวฉลาดหลบหลีกผู้ติดตามลึกลับพยายามค้นหาพวกเขาทำให้ความตึงเครียดสูงสุด หลังจากผ่านความตึงเครียดทั้งสามสามารถเก็บเอกสารและข้อมูลสำคัญได้สำเร็จ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาถูกทดสอบมายายังสับสนในใจเกี่ยวกับแฟนเก่าขณะที่ณัฐวุฒิพยายามรักษาความมั่นคงและความเชื่อมั่นในความรักของทั้งคู่ ระหว่างการพักผ่อนทั้งคู่เริ่มเปิดใจพูดคุยถึงอดีตความกลัวและความหวัง ฉันเคยคิดว่าฉันลืมอดีตได้แต่บางครั้งมันกลับตามมาเสมอมายาพูดเสียงสั่น ณัฐวุฒิจับมือเธอแน่น อดีตเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่เราเลือกได้ว่าจะให้มันกำหนดชีวิตเราหรือเลือกเดินไปด้วยกันฉันเลือกเดินไปกับเธอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มวางแผนชีวิตใหม่ทั้งเรื่องงานและอนาคตส่วนตัวมายาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดมาสร้างบทละครเรื่องใหม่ซึ่งสะท้อนความรักความกล้าหาญและโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ณัฐวุฒิสนับสนุนทุกขั้นตอนทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความรักไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเลือกที่จะอยู่ด้วยกันและเผชิญทุกอุปสรรคด้วยใจเดียวกันวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังทำงานในร้านกาแฟมายาสังเกตเงาแปลกๆข้างหลังร้านเธอแทบตกใจแต่ณัฐวุฒิสิ่ง เงาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัวสิ่งที่เราต้องกลัวคือสิ่งที่เราไม่เห็นต่างหากจากเหตุการณ์นี้ทั้งคู่เรียนรู้ว่าความกลัวและความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ด้วยความรักและความเชื่อใจพวกเขาสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ ขณะเดียวกันมีข่าวว่าองค์กรธุรกิจบางส่วนเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งพยายามดึงข้อมูลที่เคยถูกเปิดเผยกลับคืนการสืบสวนเริ่มซับซ้อนขึ้น ณัฐวุฒิและมายาต้องร่วมมือกับแฟนเก่าของเธออีกครั้งทั้งสามคนใช้ความชาญฉลาดวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อหยุดยั้งกลุ่มที่หวังผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่น ในการปะทะครั้งใหม่ทั้งสามต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงมีการขู่และอันตรายแฝงตัวอยู่ทุกมุมความตึงเครียดทำให้ทั้งคู่ต้องยึดความเชื่อใจซึ่งกันและกันให้แน่นขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์เข้มข้นทั้งสามสามารถรวบรวมหลักฐานสำคัญและนำไปส่งให้หน่วยงานตรวจสอบได้สำเร็จความจริงถูกเปิดเผยและผู้ไม่หวังดีถูกตรวจสอบตามกฎหมาย รุ่งเช้าวันใหม่มายาและณัฐวุฒิเดินเล่นริมแม่น้ำเจ้าพระยามองพระอาทิตย์ขึ้นเหนือผืนน้ำความรักและความผูกพันของพวกเขาแข็งแรงขึ้นพวกเขารู้ว่าแม้โชคชะตาจะพาชีวิตวกวนแต่หัวใจของพวกเขาเลือกเดินไปด้วยกัน และแม้เรื่องราวของความลับจะคลี่คลายชีวิตยังเต็มไปด้วยบททดสอบใหม่ๆที่ทั้งคู่พร้อมเผชิญด้วยความรักและความกล้าหาญเพราะหัวใจของพวกเขาหนีโชคชะตาไม่ได้แต่สามารถเลือกเดินเคียงข้างกันได้เสมอ